สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ 6 ธันวาคม ปี 2564 ราคาทองคำสปอตปรับตัวเพิ่มขึ้นเนื่องจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจากแรงซื้อทองคำสินทรัพย์ปลอดภัยภายหลังการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐที่อ่อนแอเกินคาดสัปดาห์นี้นะคะมีรายงานเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐให้ติดตามไม่มากนัก สัปดาห์นี้มีรายงานเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐให้ติดตามไม่มากนักแนะนำนะคะจับตาดัชนีราคาผู้บริโภค CPI ประจำเดือนพฤศจิกายนที่จะประกาศในคืนวันศุกร์ทั้งนี้นะคะข้อมูลเงินเฟ้อเป็นข้อมูลสำคัญที่เฟดจะนำไปประกอบการพิจารณาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งต่อไปนะคะวันที่ 14 ถึง 15 ธันวาคมนี้ด้านเงินบาทนะคะเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 33.78 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำทางเทคนิคจะมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,760 ดอลลาร์หากหลุดลงไปได้นะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,750 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,780 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,793 ดอลลาร์แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากฮั่วเซ่งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 6 ธันวาคม ปี 2564 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:24 น.ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 28,500 บาทขายออก 28,600 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 27,985 บาท 36 สตางค์ขายออก 29,100 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำที่ 6 ธันวาคม ปี 2564 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:24 น.ราคาครั้งที่ 1 นะคะก็ปรับบวกขึ้นไป 50 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ